นะมีบันไดขึ้นหนึ่งขั้นแล้วก็ปูกระเบื้องหมดเลยเห็นไหมบ้านของเรานะคะแล้วก็จัดไปเลยกระเบื้องแบบไหนแล้วชอบแบบไหนก็เอาสีให้เข้ากับตัวบ้านนะขอบตัดขอบบัวนะคะหน้าต่างประตูด้วยสีส้ม นะเทรนนี้ต้องมาละนะคะในปีนี้ต้องมาละเขาเรียกว่าหาบ้านสวยๆนะสำหรับเดือนแห่งความรักให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วกัน เป็นสีดำ ทุกอันเลยพี่บอกว่าองค์ประกอบต้องได้ลูกชายชอบแบบนี้เลือกสีเองเลือกปลั๊กเองนะใครชอบแบบนั่งนานนานนะคะแนะนำให้แบบออกแบบโทนนี้เลยนะกว้างใหญ่จริงๆสำหรับ วันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาดูไอเดียบ้านสวยๆนะคะต้องขอขอบคุณพี่หมวยด้วยนะคะที่ใจดีให้เราถ่ายเป็นไอเดียค่ะหลังนี้นะคะน้องเอ๋บอกได้คำเดียวว่าสวยและครบมากๆเลยนะคะพี่หมวยซื้อเองเนาะแล้วก็จ้างค่าแรงช่างอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะกับพื้นที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรค่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะวันนี้น้องเอ๋อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะตำบลห้วยใหญ่นี่เองนะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านสวยๆด้านหลังน้องเอ๋วันนี้จะพามาดูบ้านลอฟนะ สี่สิบเก้าจุดห้า นะคะตารางเมตรมีหน้ากว้างค่ะท่านผู้ชมอยู่ที่ ขออนุญาตดูรายละเอียดสักครู่นะคะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะยาวลึกอยู่ที่ สิบเอ็ด นะคะรวมทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ตารางเมตรหลังนี้นะคะค่าแรงนะคะหลังนี้ค่าแรงนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่เฉพาะตัวบ้านพี่หมายว่าเฉพาะตัวบ้านยังไม่รวมระเบียงเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น บาทแต่ถ้ารวมระเบียงมาแล้วอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะจบจริงนะคะเพราะว่าเราถามเจ้าของบ้านก่อนมารีวิวค่ะส่วนหลังนู้นหลังใหญ่ๆท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ค่าแรงช่างที่ สองแสนห้าหมื่น แต่วันนี้น้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านลอฟก่อนเพราะว่าสองหลังนี้รายละเอียดยังไม่เรียบร้อยนะคะยังไม่ได้เก็บสีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมากๆเลยฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะพร้อมที่จะรับชมด้านในกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรายละเอียดกันเลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านนะคะสไตล์ลอฟโมเดิร์นนะคะตัดคิ้วด้วยสีส้มค่ะท่านผู้ชมแล้วก็บอกรายละเอียดนะคะคุ้มมากๆนะคะกับราคาช่างนะคะค่าแรงทั้งหลังเลยอยู่ที่ เก้ หมื่นห้าพัน บาทค่ะท่านผู้ชมเป็นลอฟนะคะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนบางท่านบอกว่าหุ้ยเห็นแบบนี้ปล่อยเช่าหรือเปล่าพี่ก็บอกมีลูกเยอะลูกไม่อยากจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะก็เลยแบบอยากได้แบบของใครของมันนะคะก็เลยจัดมาเป็นแบบนี้นะด้านในหนูบอกจัดสรรได้ดีมากๆเลยแล้วก็สวยมากๆไม่ว่าจะเป็นลายของกระเบื้องประตูหน้าต่างทุกๆอย่างนะคะพี่หมวยเลือกเองทั้งหมดนะส่วนใหญ่นะคะหลักๆนะคะซื้อที่ดูโฮมค่ะท่านผู้ชมนะมีของเยอะแยะมากมายนะคะมาเข้ามาดูกันเลยนะคะ ด้านนอกสวยมากความสูงเนี่ยจากพื้นนะคะถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่สามเมตรค่ะท่านผู้ชมถือว่าสูงนะแล้วก็ยกพื้นเนี่ย หกสิบเซน นะแล้วก็เป็นลอฟด้วยโครงสร้างของบ้านเป็นอิฐมวลเบาเห็นไหมท่านผู้ชมเราหาช่างที่แบบค่าแรงถูกๆแล้วก็งานดีแบบนี้ แล้วเราก็เลือกสรรนะคะของที่เราจะมาแต่งบ้านไม่ว่าจะเป็นทะเลส นะแล้วก็หลังนี้หลังนี้แล้วก็หลังนี้สามหลังนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เจาะเข็มด้วยนะราคานี้ท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากๆกับรายละเอียดของงานนะคะท่านผู้ชมลองดูสิหาไม่ได้อีกแล้วนะคะหาไม่ได้อีกแล้วต้องขอขอบคุณพี่หมวยมากเลยนะคะที่ใจดีเนาะแล้วก็บอกข้อมูลเราทั้งหมดด้านหน้าก็มีทะเลด้วยอ่ะความกว้างดีกว่าจากด้านนู้นนะคะ ก็มีความกว้างของระเบียงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ยาวที่ สี่เมตรห้าสิบ นะมีบันไดขึ้นหนึ่งขั้นแล้วก็ปูกระเบื้องหมดเลยเห็นไหมบ้านของเรานะคะแล้วก็จัดไปเลยกระเบื้องแบบไหนแล้วชอบแบบไหนก็เอาสีให้เข้ากับตัวบ้านนะขอบตัดขอบบัวนะคะหน้าต่างประตูด้วยสีส้ม นะเทรนนี้ต้องมาละนะคะในปีนี้ต้องมาละเขาเรียกว่าหาบ้านสวยๆนะสำหรับเดือนแห่งความรักให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วกันนะต้อนรับ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์เลยนะมีตัวนี้ด้วยกันตกนะคะราคาเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่าแรงรวมกันตกรวมทุกอย่างนะคะช่างคิดอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะพี่เขาบอกว่าช่างหาชุดมาแต่ละชุดให้ให้พี่เขาเนาะไม่ว่าช่างสีช่างปูนนะหรือช่างอื่นๆนะคะรวมในราคานี้นะเฉลี่ยสามหลังนี้ก็ตกที่ประมาณล้านห้ากว่าๆแต่ยังไม่สรุปยอดดีนะคะว่าล้านห้าแค่ไหนนะตรงนี้ก็เป็นการตกสวยมากนะคะเป็นเหล็กฉีกเนี่ยตะแกรงฉีกทำกันตกไว้แต่ละหลังจะไม่เหมือนกันนะคะกระเบื้องด้านหน้าเป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบนะคะเป็นลายเหมือนไม้ปาเก้ซึ่งเข้ารับกับตัวบ้านประตูนะทางเข้าน้องเอถามพี่ว่าราคาเท่าไหร่บางท่านถามว่าอุ้ยน้องเอประตูเท่าไหร่เป็นประตูสำเร็จทั้งหมดนะที่น้องเอบอกเลยซื้อที่ดูโฮมนะชุดนี้นะคะรวมราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน นะไม่เกินนี้ส่วนหน้าต่างเป็นแบบบานกระทุ้งตัวนี้เลยค่ะ สองพัน กว่าบาทท่านผู้ชมนะลองไปหาดูได้เดี๋ยวนี้มีสำเร็จแล้วนะแล้วก็ดีด้วยแบบนี้ อ่าหลายๆท่านสร้างบ้านนะคะได้ของที่มีคุณภาพเลือกเองกับมือไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะด้านนอกก็มีฝ้าเป็นแผ่นเรียบนะคะแล้วก็มีดาวไลท์สองจุดนะคะเวลาเปิดไฟแล้วสว่างมากๆเลยอ่ะเปิดไฟสักนิดนึง นี่เป็นไงท่านผู้ชมไฟทั้งด้านหน้าและด้านนอกสว่างเลยนะคะเราเข้าไปดูด้านในกันไหม เข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะประตูก็เป็นแบบนี้ เปิดปิดนะคะได้หมดแล้วก็กว้างมากนะคะเนี่ยหนานะงานไม่กล่องแกงนะท่านผู้ชมนะเพราะเราเลือกเองก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะคะส่วนด้านในเนี่ยโอ้โห เป็น loft นะคะท่านผู้ชมเป็น loft แบบเงานิดนึงอันนี้จะเคลือบ เอ ร้อยนะให้ดูเงางามนะคะด้านในองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะคะมีหน้าต่างหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่บานเป็นบานแบบเปิดปิดด้วยมีมุ้งลวดแถมให้ด้วยนะคะอ่ะทราบขนาดสักนิดนึงนะคะสำหรับห้องโถงโล่งๆเลยมีความกว้างนะคะอยู่ที่ห้ายาวที่ สี่จุดสาม ค่ะท่านผู้ชมและความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะอยู่ที่สามเมตรกันเลยถือว่ากว้างมากแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมไฟ ไฟของพี่เขาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชม เนี่ย เป็นสีดำ ทุกอันเลยพี่บอกว่าองค์ประกอบต้องได้ลูกชายชอบแบบนี้เลือกสีเองเลือกปลั๊กเองนะคะก็เลยให้เขาเป็นแบบนี้จะได้เข้ากับธีมของบ้านนะคะธีมของบ้านเป็นสไตล์แบบ loft นะคะก็ต้องใช้ไฟที่มันเป็นสีดำหน่อยนะคะแล้วก็ตัดนะหน้าต่าง ด้วยสีขาวอ่ะมาเปิดหน้าต่างให้ท่านผู้ชมชมสักนิดนึงเป็นแบบใหม่นะคะมีแบบล็อกด้านนี้เปิดด้านนี้เห็นไหม นี่เปิดด้านนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีมุ้งลวดแถมให้ด้วยถือว่าคุ้มเนาะแต่ละบานนะใครกำลังมองหาสร้างบ้านอยู่หาช่างหรือว่ามีช่างแล้วแล้วก็หาเองลองดูซิเราลองดีดดูซิว่าอุ้ย อย่างแสนห้านะคะอย่างแบบเราทำได้ไหมหรือว่าสองแสนเราทำได้ไหมอ่าอย่างเช่นหนึ่งล้านหกนะคะหลังนู้นก็ปาไปล้านกว่าแล้วเฉลี่ยตรงนี้ตรงนี้หนูว่าน่าจะประมาณสามแสนกว่าบาท ต่อหลังก็ได้อยู่นะสามแสนห้าต่อหลังก็ได้อยู่นะคะถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็ใหญ่นะคะองค์ประกอบเยอะความสูงสูงไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะถือว่าเยอะเลยนะ เป็นสีส้มแล้วก็มีไฟแบบโคมด้วยซาลาเปาอีกหนึ่งโคมถือว่าสวยเลยทีเดียวส่วนภายในเนี่ยปูกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบค่ะเป็นลายนะคะไม้ปาเก้นะคะถือว่า จัดเต็มนะไม่มีอะไรมากมายแต่ดูหรูนะดูแบบมีแบบความแบบน่าเกรงขามนะคะดูแบบอบอุ่นนะสไตล์นี้ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อตัวหนูเองชอบนะสไตล์ loft ๆเราจะหาบ้านในปีนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบรอบๆเลยนะส่วนด้านนี้ เป็นบริเวณทางเดินค่ะท่านผู้ชม ถือว่ากว้างมากนะระหว่างทางเดินนี่มีความกว้างอยู่ที่สองค่ะยาวตรงสุดตรงด้านด้านนี้นะคะมีอยู่ที่สามเมตร นะมีตู้คอน sumer ด้วยอยู่ทางด้านนี้ ช่างทำดีนะลูกประกิจน้อยมากแล้วก็ตู้เล็กน่ารักอ่ะอ่าเปิดปิดได้ง่ายนะคะมาอันนี้เลย ช่อง service ด้วยนะคะมีหนึ่งช่อง งามมากนะคะส่วนไม้นะท่านผู้ชมลองมาดูสิประตูสวยนะประตูทางเข้า ของห้องน้ำแบบใหม่มากมายนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแค่แปดสิบคูณสองเมตรแต่นี่นะคะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่เก้าสิบค่ะท่านผู้ชมนะความสูงสองเมตรเป็นลายเข้ากับประตูมากนะคะเข้ากับตัวบ้านมากประตูเนี่ยส่วนวงกบทาเป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลอกอกแดงนะคะแล้วก็มีตัวเปิดปิดนะคะเป็นเขาควายด้วยท่านผู้ชมลองดู นี่ก็ขอขอบคุณนะคะเจ้าของบ้านขอให้อยู่แล้วรวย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 ยิ่งขึ้นนะคะใจดีให้เราถ่ายก็ขอให้แบบถูกหวยปังๆแล้วกันวันนี้จะมาอีกแล้วนะคะเรามาดูในรายละเอียดของห้องน้ำด้านใน บอกได้เลยว่าใหญ่มากนะคะถือว่ากว้างมากใครจะดูแบบ ใครชอบแบบนั่งห้องน้ำนานๆนะคะแนะนำให้แบบออกแบบโทนนี้เลยนะกว้างใหญ่จริงๆสำหรับห้องน้ำเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะคะยาวที่สองเมตรแปดสิบมีเป็น rain shower มี floor drain นะคะแบ่ง step กระเบื้องได้สวยงามตรงนี้เป็นอาบน้ำเนาะ ก็จะแบบทึบๆหน่อยก็จะประมาณนี้ อีกโซนหนึ่งก็เป็นชักโครกเห็นไหมของเราเองนะคะราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆอ่ะหนูตีให้เลยหลังนี้ สามแสนห้าหมื่น เนาะค่าแรงก็ปาไป เก้าหมื่นห้าพัน แล้วค่าของประมาณ สองแสน กว่าก็ถือว่าได้นะคะท่านผู้ชมนะราคานี้เลย นี่พี่เขาบอกเขายังไม่ได้ดีดมาสามหลังน่าจะประมาณล้านห้ากว่าๆเราเฉลี่ยให้พี่เขาเลยนะถือว่าได้นะกับราคานี้นี่ชักโครกฉีดชำระเป็นสแตนเลสมีกระจกนะไว้ส่องหน้าด้วย เนาะรายละเอียดครบมีพัดลมดูดอากาศด้วยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมห้องน้ำเรานะคะไม่ต้องมีอะไรมากมายเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีห้องน้ำก็พอแล้วถือว่าจัดสรรออกแบบได้อย่างลงตัวแล้วสวยงามมากๆกับพื้นที่แล้วก็ราคาตอนนี้ โอ้โหหาไม่ได้แล้วนะหนูยังอยากจะได้เบอร์เลยนะคะแต่พี่หมวยบอกว่าไม่มีเบอร์เนาะอ่าไม่มีเบอร์เพราะช่างก็ไม่ได้ให้เบอร์ไว้นะคะก็ก็ได้แบบ แค่เป็นไอเดียแล้วก็เป็นแบบข้อมูลให้กับท่านผู้ชมแค่นี้นะไม่มี make นะคะเดี๋ยวพี่หมวยมาคอมเมนต์นะว่าไม่มี make นะให้พี่หมวยติดตามช่องเราไปด้วยแล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะว่าเราไม่ได้ make เนาะอ่ะส่วนด้านนี้นะคะเป็นประตูพี่บอกโหพี่สั่งตัดนะประตูตัวเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมปกติเราเห็นสองเมตรอันนี้น่าจะกว้างกว่าสองเมตร อ่ะประมาณสองเมตรสิบ สองเมตรยี่สิบได้เลยนะถือว่ากว้างนะคะสูงมากนะคะประมาณนี้เป็นไม้สักสวยมากไป เราเข้าไปรับชมด้านนอกสักนิดหนึ่งมีบันไดออกด้วยนะคะ นี่ด้านนอกก็มีไฟนะคะสองดวงนะติด ปิดสักนิดนึง เดี๋ยวประตูตึ้งนะคะก็วันนี้เป็นไงบ้างนะคะน้องเอ๋พามาชมกับงานนะคะรายละเอียดของสไตล์ลอฟแล้วก็ขอบบัวธีมสีส้ม นะ นี่ด้านข้างก็สวยหน้ากว้างเนี่ยท่านผู้ชมนะอยู่ที่ สี่จุดห้า เนาะแล้วยาวที่ สิบเอ็ด ถือว่าจัดสรรบ้านได้ดีแล้วลงตัวมากใครอยากจะทำเป็นกั้นห้องก็ได้หรือว่าอยากจะทำเป็นโล่งๆแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนมาก็นั่งอยู่หน้าระเบียงก็ได้เพราะระเบียงก็ใหญ่แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้น้องเอ๋ขอเก็บภาพสวยๆกับท่านผู้ชมไปรับชมก่อนนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเราไปดูภาพเพิ่มเติมกันเลยจ้าสวัสดีค่ะ